ความเคลื่อนไหวอาจไม่มากแต่การสื่อสารเข้มข้นกว่าทุกที พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณร่อนจดหมายฉบับที่สามและสี่ผ่านช่องทางออนไลน์ ระยะเวลาห่างกันไม่กี่วันนัยยะสื่อความชัดในสองประเด็น ประเด็นแรกตอกย้ำจุดยืนอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมแต่สนับสนุนเสรีประชาธิปไตย อีกประเด็นที่ย้ำมาต่อเนื่องพร้อมเป็นโซ่ข้อกลางก้าวข้ามความขัดแย้งปรองดองได้กับทุกฝ่าย
คำนี้มันพูดมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปด ผมเองอุตส่าห์หลงคารมไปทำไอ้เรื่องไอ้ไอ้ไอ้ปรองดองไปศึกษาข้อมูลนั้นจากการทำนี่เยอะแยะ
ครับ
แล้วผลสุดท้ายแล้วผมบอกว่า ผมเสียดายอ่ะ ไม่มันไม่มีความจริงใจครับมันเป็นวาทกรรมที่ที่สร้างภาพซึ่งไม่ไม่เกิดผลอะไรเลย
อืม อืม
ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นต่อการตัดสินใจของประชาชน เพราะประชาชนไม่ได้เชื่อหรอกครับว่าว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ยคุณจะมามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้
อืม
นโยบายปรองดองถูกพูดถึงมากขึ้นนับตั้งแต่การเข้ามาของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่การประสานความแตกต่างทางความคิดในสังคมกลับไม่เกิดขึ้นจริงในมุมมองของผู้สังเกตการณ์ หลายคนประเมินว่าพรรคการเมืองที่มีอำนาจไม่จริงจังต่อการแก้ปัญหานี้ หลายคนคิดต่างว่าในสังคมประชาธิปไตยความแตกต่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องประสาน แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้สังเกตการการเมืองเฝ้าติดตามคือการหาจุดกึ่งกลางที่ทุกฝ่ายควรยอมรับได้ภายใต้นโยบายปรองดอง ต้องปรองดองขนาดไหนหย่อนหรือตึงในเรื่องอะไรได้บ้าง
ในสังคมประชาธิปไตยสิ่งที่ที่มันมันมันจะปรองดองไม่ได้คือความถูกต้องของกฎหมาย
อืม
อืม
กฎหมายไม่ว่าอย่างไร
ค่ะ
นะครับเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยภายใต้กฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายว่าว่าอย่างไรแต่ใช้คำว่าปรองดองเพื่อไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนั้นเนี่ยไม่ได้
ครับ
เว้นแต่ว่าคุณจะมีการปรับและมีการแก้กฎหมายบนกระบวนการแห่งความถูกต้อง
ถอดความจากเนื้อหาในประเด็นที่กล่าวถึงกลุ่มอุดมการณ์ความคิด แม้คำว่าเสรีนิยมและอนุรักษ์นิยมจะไม่ใช่คำที่นักการทหารนิยมใช้มากเท่ากับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ แต่ปฏิเสธได้ยากว่าการระบุถึงสองคำนี้ใช้แบ่งหรือกำหนดพรรคการเมืองที่ต้องการสื่อสารถึงได้ชัดเจนไม่แพ้กัน เช่นเดียวกับการกล่าวอ้างถึงกลุ่มอีลิทกลุ่มผู้มีอิทธิพลกำหนดทิศทางสังคมในจดหมายฉบับที่สองของบิ๊กป้อม ว่าอยู่เบื้องหลังการไม่ยอมรับในกติกาประชาธิปไตยสากล ทั้งหมดนี้เพื่อปูเข้าสู่อีกสองประเด็นที่ซ่อนอยู่ในจดหมายทุกฉบับ ประเด็นแรกคือการวางบทบาทตัวเองเป็นผู้ประสานงานมือทอง พร้อมจับมือทำงานกับทุกพรรคทุกขั้วทุกฝ่าย ประเด็นถัดมาคือการแบ่งพี่แบ่งน้องแยกกลุ่มอุดมการณ์ให้ชัด ตัดฐานเสียงไม่ให้ทับซ้อน เพื่อแยกกันเดิน แต่อาจจับมือร่วมกันตีในท้ายที่สุด อุรชัยสอนแก้ว ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน